ใกล้ได้ใช้แล้ว คือนั่งจุกเจ้าแล้ว ทาสีอยู่เด้นี่ เดี๋ยวดู ช่างสีวันนี้เป็นช่างสีทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องบ่ครับอันนี้ ก่อนปีใหม่นะครับท่านผู้ชมก่อนปีใหม่ โอ้ห้องน้ำใหม่นะเหลือปูกระเบื้องแล้วก็ติดชักโครกก็เรียบร้อยแล้วไฟก็เดินเรียบร้อยดู นี่ ห้องน้ำใหม่นะครับ ลุงอำนาจกับลุงเวียง ได้ใช้ก่อนปีใหม่นะครับโอ้ดีเลยคันนี้มีห้องน้ำมีคนมานอน ถ้าเปิดรับคิวใหม่นี่ด้านหลังนี่ก็มานอนได้เนี่ยสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ ยามเย็นๆของวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ครับ ผมอยู่บริเวณนี้แหละครับแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ นี่ครับแม่ย่า มีคนมาขอโชค จากแม่ย่านะครับเมื่อสักครู่แล้วก็โชคดีงวดที่แล้วนำของมาถวาย เราก็ได้คุยกับ ผู้ที่โชคดีไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาลุงอำนาจนะครับ นี่ ลุงอำนาจสร้างห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เขาสร้างห้องน้ำไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็เดินเลาะลัดมา ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ดูนะ ว่าห้องน้ำใกล้เสร็จหรือยัง รถช่างยังอยู่นะครับรถของลุงเวียงยังอยู่ ได้ยินเสียงกวาดใบไม้อยู่ทางนู้น อ๋อเป็นครูบานะครับ กวาดใบไม้อยู่ตรงหน้าเมรุ เรามาทางนี้ เสียงกวาดใบไม้นู่นครับครูบา กวาดอยู่นะครับ เราจะมาที่ ห้องน้ำใหม่ เรามาดูว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ฮัลโหล เลิกงานกันหรือยัง <laughs> ยังทำงานอยู่นะครับ โอ้ทาสีแล้วคันนี้นะ สวยเลย ทาสีเรียบร้อย สุดยอดสวยงาม ใกล้ได้ใช้แล้ว คือนางจุกเจ้าแล้ว ยังทาสีอยู่ ทำอะไรอยู่ กินยัง
มาม่าเล่นบ่
ฮะ
กินมาม่าเล่นบ่
กินมาม่าเล่น อู้งานบ่เด้
โอ้งาน
โอ้นี่ลุงเวียงยังทาสีอยู่เด้นี่ เดี๋ยวดู ช่างสีวันนี้เป็นช่างสี <laughs> ใกล้ได้ใส่แล้วเนาะครับวันนี้ ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องบ่ครับวันนี้
เรื่องอาทิตย์นึงละ
ปูกระเบื้องอาทิตย์หนึ่ง ก็แสดงว่าหลังปีใหม่เนาะ
ก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนบ่
แล้วก่อนปีใหม่
เหลืออีก2 อาทิตย์เด้เนาะ ก่อนปีใหม่นะครับท่านผู้ชมก่อนปีใหม่ โอ้ห้องน้ำใหม่นะ นี่เหลือปูกระเบื้องแล้วก็ติดชักโครกก็เรียบร้อยแล้วไฟก็เดินเรียบร้อยดู นี่ เรียบร้อยทุกอย่าง ทาสีสวย ห้องน้ำใหม่นะครับ ลุงอำนาจกับลุงเวียง อีกคนบ่มาบ่นี่
มา
มาแล้วกลับหรอบ่ครับ
มา
โอ้บ่ได้หันมาแต่มือพุ่น <laughs> มาผสมปูนมือเดียว โอ้หนอ มาผสมปูนวันเดียวหายจ้อย ลุงอำนาจบ่ไปกวาดใบไม้อยู่วัดบ่มื้อนี้ แล้วนี่ก่อนบ่ค่อยไป นี่ ด้านหลัง ก็รองพื้นเรียบร้อยแล้วครับห้องน้ำใหม่ ได้ใช้ก่อนปีใหม่นะครับโอ้ดีเลยคันนี้มีห้องน้ำมีคนมานอน ถ้าเปิดรับคิวใหม่นี่ด้านหลังนี่ก็มานอนได้เนี่ยเนาะ มานอนได้อยู่บ่ลุงอำนาจ ฮะ หลังจาก อัน ประกาศรับคิวแล้วเนี่ยกางเต็นท์นอนได้เลยแม่นบ่ ใครกล้านอนแล้วก็มานอนเลยนี่ตรงนี้ก็ได้เห็นบ่
เป็นบ่ให้นอนแล้ว
บ่ให้นอนแม่นบ่
คือหมายถึงว่าข้างหน้าคือเรา
ให้นอนข้างหน้าบริเวณนี้นอนบ่ได้เห็นบ่ ที่นี่ไหมลานจอดรถนี่
นอนได้นอนได้เขาจะมานอนอยู่
แต่ว่าเขตเข้าไปในมันบ่ให้นอน นะเพราะว่ามีคนโทรมาถามผมอยู่ว่า ถ้า เราไปที่วัดเนี่ย นอนในวัดได้ไหมไม่ได้ผมก็ว่าเพราะ
นอนข้างหน้าวัดไหนก็ทำ
หน้าวัดน่ะได้อยู่ ตรงที่เราทำห้องน้ำให้ใหม่น่ะเนาะ
นอนเลย
ตรงนั้นแหละ
บ่หลุดมาหอดพี่หรอ
อะไรก็
บ่หลุดมาหอดพี่หรอ
แค่ตรงนั้นก็สะดวกแล้วเนาะ
อันนี้ดีแหละนอนไหนก็ออมมันลงรถนอนได้เบิด
เขามาจอดรถแถวนี้ก็มานอนได้เนาะ ถ้าเขามาจอดรถทางนี้
เนี่ยผมว่าส่วนมากมันมี
เป็นยังไงหลวงพ่อบ่อยู่ฝันดีบ่มีแนวตื่นเต้นเล่าให้ฟังบ่ ฮะ
มีคนตายอยู่
อันไหนก็
คนตายในบ้านเห็นบ่
คนตาย ตายเมื่อใด
ตายมื้อเช้า
เอามานี่บ่ อ๋อ มื้อแสดงว่ามื้อนี้มีงานบ่เนี่ยอยู่นี่
สามหมู่ถึงในบ้านผม
อ๋อ แล้วเพิ่นเอามาแล้วบ่เนี่ยเพิ่นเอา
โอ้ปัจจุบันฮะ แล้วขี่รถไกลมากบ่เห็น
บ่ยังบ่ทันได้เอามาวัดแม่นบ่
บ่
อ๋อมามื้อใดบ่เนี่ย
อีก3 มื้อ
อีก3 มื้อโอ้หลวงพ่อกลับมาพอดีบ่ บ่ทันกลับ
กลับดอก
หลวงพ่อกลับวันที่25บ่ทันได้กลับ เมื่อตะกี้ผมมา มีคนเขาโชคดี เขานำชุดมาเขานำของมาถวาย แม่ตะเคียน
หลาย
เขาได้เลขอยู่ฝาตะเกียงแหมลุง มีคนเขียนไว้ว่าซั่น <laughs> ไผจะมาเขียนไว้58เนี่ย
โอ้โชคดี
เขามาเขียนไว้เขาเลยไปจุดธูปบัดนี้เขาเห็นเขาก็เลยซื้อ
ที่เขาถือ นายถือ57เรียนบ่
แม่น
หมอน่ะจุดไว้อยู่หั่น
โอ้ย57ก็คนถือกอยู่ครับถือก คนก็ถือกอยู่
เอาไหมหัวหน้าเอาไหม
งวดหน้าเอาไหมเนี่ยรอจากธูปลุงอำนาจเด้อครับ มีคนถามอยู่เด้วันนั้นน่ะที่ธูปลุงอำนาจน่ะมันมีปัญหาตัวสุดท้ายว่าอย่างนี้ <laughs> คือตัวสุดท้ายน่ะมันไม่ชัดเจน
งวดหน้าจังเอาจัดงวดหน้า
ลุงปักเลิกเกินไปบ่วะเมื่อนั้น
อาจารย์นี่ปักสมุนไม้เอาไว้นั่น
เออเนาะ ลุงมันปักเลิกลงไปมันบ่มีตัวเลขบ่เห็นตัวเลขแฮงผมไปเอามือไปเคลียร์ออกก็เลยแฮงบ่เห็นไปใหญ่เลย ก็แสดงว่าก็คือดวงยังบ่ทันฮอดอยู่เนาะ
แม่นเอา77ไปก่อน
เอา77ไปก่อน งวดหน้าค่อยเอาเต็มๆเอามีคนมาอีกบ่ครับแม่ย่านะแม่เห็น
ของขัง มีคนมาเรื่อย
นวลเนียนนวลเนียนอยู่นะ
เพราะว่ามันกวาดดอกพวก
เอาเพิ่นกวาด
เขา
ใบไม้
ใบไม้พวกครูบาอาจารย์
อ่ะนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วครับแวะมาเล่นน้ำซื่อๆครับมาเบิ่ง ว่าเป็นจังได บ่ได้มาช่วงเช้าก็เลยมาช่วงแลง
จับว่าว่าสิ
ครับอ่ะเดี๋ยวผมไปละเด้อกลับละครับย่างไปข้างพุ่น ไปท่านผู้ชม พามาส่องลุงอำนาจ FC ลุงอำนาจเยอะ อยากเห็นลุงอำนาจ ว่าอยู่อย่างไรหลวงพ่อไม่อยู่แล้วอยู่อย่างไร ครับ เขาถามว่าลุงอำนาจมาจากจังหวัดอะไรเขาถาม จากจังหวัดชัยภูมินะครับลุงอำนาจ <laughs> นี่นะครับอันนี้คือบริเวณลานจอดรถ ของวัดป่าอรุณธรรมนะครับมาจอดได้สะดวกสบายมาก รองรับ เปิดรับคิวนะครับ ถ้าเปิดรับคิววันไหนก็ พื้นที่ตรงนี้เต็มนะครับสะดวกสบายครับอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมสะดวกสบายกว่าที่เราจะไปพบ หลวงพ่อท่านที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยสถานที่ไม่สะดวกเหมือนที่วัดเรา ที่วัดเราเนี่ยสะดวกอำนวยความสะดวกได้ดีกว่า การจราจรอะไรอย่างนี้ก็ไม่แออัดเหมือนกรุงเทพครับ ก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้าอยากเข้า มากราบหลวงพ่อ แบบคิวก็มาที่ กาฬสินธุ์นะครับจะสะดวกมาก นะครับแต่ว่าเราต้องมีเวลานะครับมีเวลาที่จะ มาต่อคิวเข้ากราบหลวงพ่อครับแต่ถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพก็ มันก็ไม่เต็มที่เนาะครับมันก็ไม่เต็มที่ ครับแต่ก็ยังดีสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสเดินทางมาที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ได้กราบท่านที่กรุงเทพอันนี้ก็คือ บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอันนี้เป็นห้องน้ำสะดวกสบายคนที่มาก็สามารถกางเต็นท์นอนบริเวณนี้ได้เลยนะครับนี่ ใครที่ งบน้อยไม่มีเงินที่จะไปเช่ารีสอร์ทหรือว่าไป พักอยู่ตามโฮมสเตย์ก็นำเต็นท์มา นี่ครับ กางนอนได้หมดเลยนะครับห้องน้ำก็มีได้ใช้สะดวกแล้วก็ห้องน้ำอีกที่หนึ่งก็ตรงที่ผมไปพาไปดูมา ครับก็จะเสร็จก่อนปีใหม่ก็ใช้ได้นะครับส่วนลานจอดรถก็อย่างที่ผมบอกด้านหลังก็จอดได้เต็มที่เลย ตรงบริเวณนี้กางเต็นท์นอนได้ทั้งหมดเลยหลวงพ่อถมดินแล้วก็กลบ อัดแน่นเรียบร้อย ไว้ต้อนรับ ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาที่วัดป่าอรุณธรรมจะได้สะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปแออัดอยู่ในกรุงเทพ นะครับ ผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านมาที่วัด ป่าอรุณธรรมนี้แหละนะครับจะสะดวกมาก ถึงแม้ว่า เราจะเดินทางมาไกลหน่อยลำบากหน่อยค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่ความสะดวกมันจะต่างกันมากนะครับกับที่ จะให้หลวงพ่อเดินทางไปที่ กรุงเทพแล้วหลายหลายคนก็ไป ต่อคิวรอคิวกัน เยอะแยะมากมายแออัดการจราจรอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นี่นะครับพาดูบรรยากาศยามเย็น ในวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ที่วัดป่าอรุณธรรมครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วงหลวงพ่อไม่อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีผู้คน มาเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเงียบๆประมาณนี้ช่วงเย็นมาก็จะได้ยินแต่เสียงกวาดใบไม้จาก ครูบาแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับช่วยกันกวาดใบไม้ทำความสะอาดช่วงนี้ใบไม้หล่นเยอะมากนะครับขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ